ครับ
อร่อยครับกินไหมครับ
อ๋อครับเชิญครับเดี๋ยวผมร้องเพลงก่อนดีกว่าแล้วพี่ดาวนะครับกินข้าวไหมยังฮะ
แล้วกินข้าวน้ำเขียวเนี่ย
กินกับ พี่ตูนนะฮะ
ฮะ นี่น้ำเขียว
อ๋องั้นมาฟังผม แรปให้ฟังดีกว่าครับ
อ๋อแรปมีแรปด้วยเหรอครับ
ครับครับ
อ่าลองลองลอง
โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกมีดีกรีดีๆต้องคิดดีทำดีผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนตั้งใจและไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบผมผมทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดีให้หน้านี้เป็นศิลปินดีๆที่รักเอกรักเอกฮาแรปหน้าใสรักเอกรักเอกฮาแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจ บ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมอาสาพาช่วยให้ชีวิตลูกนั้นเจริญผมเป็นคนจริงใจผมเป็นเพียงหน้าใหม่ที่ก็อยากได้รับโอกาสมาพร้อมมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี รักเอกรักเอกฮาแรปหน้าใสรักเอกรักเอกฮาแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจ จบไหมครับพี่ชอบไหมครับพี่ตูน
ประทานโทษนะครับผม นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าแรปเอกครับผม
ครับ
ถามจริงครับ คนคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผม ที่ผมพูดไม่ได้หมายถึงพี่นะฮะหมายถึงพี่ดาวครับผม
อ้าวครับโอ้โหเป็นงั้นไปได้
หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักเขานะครับผมผมบอกได้คำเดียวว่าเขาเป็นใครมาจากไหนรู้เปล่าฮะเขาเป็นคนบ้าครับผม ครับผมแรปบ้าง เกิด เกิดเป็นหางแดงสองแฉกนั่นเลยเฮียประเสริฐเฮียเถิดเฮียเถิดเฮียเธอโวยโวยหลับไม่ลงโวยปวดกระบาลนี่โวยเบิ่งจริงโวยปวดลูกตาเบื่อกระยาเบื่อละอาโวยถึงครับต้องคาถาดีนะบนชาอะไรก่อนนอนก็ตั้งนโมสามจบท่องลูกมาเดี๋ยวพอตัวกระกาปอยโวยฟังสามตอนโวยไปแล้วโวยมาแล้วโวยไปแล้วโวยโวยไปแล้วโวยโวยโวย
โจโจ
แรปเหรอ แรปมา แพบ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  แรปแรปแรปแพบแกบแกบแรปแป๊บแป๊บแป๊บมาแล้วแพบแพบแพบ แพบแพบ แรป ให้โอกาสแป๊บแป๊บเออนี่เห็นไหม แมปแมป แรปแรป
โคตรมันเลยครับพี่ มันมาก
ประเทศไทยแวบแวบ ก๊อบแก๊บแรป
สุดยอด
ไปไปแล้ว
เยี่ยม
มาแล้วมาแล้ว
ลาไปก่อนครับแค่นี้ครับผม